ตอนนี้นะครับเรามาทานข้าว กลางวันกันที่ The Roof สมุย เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะครับขับรถขึ้นมายากนิดหนึ่งนะแต่พอมาแล้วได้บรรยากาศสวยสุดๆนะ ดูวิวครับดูวิว วิวสวยครับวิวสวย มาดูอาหารที่เราสั่งนะครับ สั่งน้ำพริกกะปิ อยากกินน้ำพริกกะปิน่าทานมาก ให้ผักเยอะจริงๆอันนี้น้ำพริกกะปิ อันนี้เป็นยำสามกรอบนะครับ ยำสามกรอบ ดูแล้วแบบสุดยอด ไข่เจียวธรรมดา ไข่เจียวธรรมดา แล้วก็ มีข้าวผัด ปู เดี๋ยวลองชิมข้าวผัดปูก่อน อร่อยสุดๆเลย ครับ